สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่นุชอีกแล้วค่ะ ในช่องแม่นุชน้องนาถกินอยู่ <laughs> ในช่องแม่นุชน้องนาถ Channel นะคะ เช้านี้พักสายตาจากดาราก่อนนะคะ มาดูธรรมชาติที่สวยงามก่อนค่ะ ดอกไม้ได้ฝนค่ะ เช้านี้อากาศเย็นสบายค่ะ มีลมอ่อนๆ เพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นฝนตกเนาะ ถึงจะตกไม่แรงแต่ก็ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ได้ดีค่ะ แม่นุชจะมาอวดต้นแตงโมค่ะ ปลูกเขาไว้ในกระถางของต้นลีลาวดีนะคะ เห็นไหมคะ กำลังติดดอกติดลูกเยอะแยะเลย ที่บ้านไม่มีพื้นที่นะคะ มีแต่ปูนหมดเลย ปลูกอะไรก็ต้องใส่กระถางจ้ะ ดูค่ะ เขาติดลูกเยอะแยะเลย เป็นความภาคภูมิใจเนาะ ปลูกต้นไม้เห็นออกดอกออกผลก็ชื่นใจค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แตงโมลูกใหญ่อยู่นี่ซ่อนอยู่ใต้พุ่มไม้นี่ เนี่ยค่ะ ใกล้จะสุกแล้วภูมิใจมากๆเลย ต้นเดียวกันนะคะ นี่ติดลูกเยอะเลยนี่ โดนแดดเผาเน่าไปแล้ว2ลูกนะคะไอ้ที่ลูกใหญ่เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ต้นเขาเครือเขาอยู่ในกระถางนี่เอง นี่ก็กำลังติดลูกค่ะ ความสุขเล็กๆค่ะ ความสุขเล็กๆ เห็นต้นพริกไหมคะ ต้นพริกก็กำลังงามเลย อันนี้ก็ต้นพริกค่ะ นู่นก็ต้นพริกค่ะ <coughs> ฝั่งนั้นก็ต้นพริกนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ เป็นในกระถางลีลาวดีนั่นก็ต้นพริกค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นมะกรูดนะคะ ใบมะกรูด ชะแวบชะแวบชะแวบ อาจจะเวียนหัวหน่อยนะคะ อันนี้มีกะเพราแดงด้วยค่ะ มาแอบอยู่ตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็ชะอมนะคะ เก็บยอดไปหมดแล้ว พอเขาได้ฝนเขาก็เขียวชะอุ่มค่ะ เพื่อนๆยังจำต้นพริกต้นนี้ได้ไหม แต่ก่อนแม่นุชไลฟ์สดใหม่ๆ ชอบมานั่งเฝ้าเนาะ เก็บไปกินหลายรุ่นเลยนะคะเนี่ย กำลังออกดอกเพิ่มใหม่นะคะ <coughs> มาดูดาวเรือง <coughs> ดาวเรืองออกดอกเยอะแยะเลยค่ะ จำได้ไหมเอ่ย มุมนี้จำได้ไหมคะ <coughs> ไม่ค่อยสบายด้วยค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลง เจ็บคอ ปวดหัวเป็นไข้อะไรไปทั่วค่ะ <laughs> มะเขือเปราะก็เก็บไปกินหลายลูกแล้วนะคะเนี่ย จำได้ไหมเอ่ย เพื่อนๆที่มาเข้าไลฟ์สดแม่นุช แต่ก่อนแม่นุชมาเฝ้าสวนเนาะ ผลผลิตที่เราปลูกเนาะ ออกดอกออกผลเห็นแล้วชื่นใจค่ะ ตอนนี้มะเขือก็กำลังออกดอกเยอะแยะเลยนะคะ มะเขือเปราะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พักสายตาจากคู่จิ้นก่อนนะคะ วันนี้ก็เหนื่อยๆหอบๆค่ะ ร่างกายไม่ค่อยโอเคนะคะ ตรงนี้มันเป็นปูนนะคะทุกคน แต่ว่าเอาดินมาใส่ค่ะ เพื่อต้องการจะปลูกเนาะ แม่นุชชอบปลูกต้นไม้ ปลูกผัก ปลูกดอกไม้ ปลูกอะไร เห็นเขาผลผลิตที่เราทำเนาะ ถึงแม้จะเป็นเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าเขาออกดอกออกผลเนาะ เราก็ชื่นใจนะคะ กลางวันก็คุณนายตื่นสายค่ะ มีหลายสีเนาะ แม่นุชเอามาเสียบ สวยงามค่ะ ตอนนี้เขายังไม่บานเนาะ สายๆแดดออกเขาถึงจะบาน ดูความที่แดดแรงนะคะ เผาไหม้ใบของต้นเศรษฐีวินสันแม่นุชหมดเลย สงสารเขามากค่ะ เช้ามาเนี่ยค่ะ แม่นุชก็มาสูดอากาศมาชื่นชมผลผลิตของตัวเองแถวนี้ค่ะ สบายตาสบายใจค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายค่ะ แค่นี้ก็พอชีวิตคนเราเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ จริงๆก็แค่อยาก เอาต้นแตงโมเนาะปลูกในกระถางมาให้เพื่อนๆได้ดูเนาะว่าเราปลูกในกระถางก็สามารถได้กินนะคะ ถ้าเราดูแลเขาดีๆ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่นุชด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ แม่นุชก็พักแค่นี้ค่ะ ห้องพัก <coughs> คนงานห้องเล็กๆเนี่ยอยู่มา10 กว่าปีแล้วค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นฐานเนาะ สมัยก่อนก็ทำแต่งานเนาะ กลัวแต่ลูกจะไม่มี ค่าเทอม กลัวแต่ครอบครัวจะอดอยากเนาะ ทำแต่งานไม่มีเวลาดูแลตัวเอง พอตอนนี้อายุเริ่มมากแล้วก็ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วค่ะ แต่ก็ยังดีค่ะ ไม่มีหนี้ไม่มีสิน <laughs> สำหรับคลิปนี้แม่นุชจบไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ